ก่อนลิซี่ยกของมา นั่งเลยฮะนั่งเลยฮะ โอเคครับนั่งเลย นะครับ
เสื่อมันจะเลอะค่ะ
เนี่ยหาด
เอานี่ลูกเจ้าของหาดเหรอครับโอ้
รถเจ้าของหาดบางหมื่นครับผม
นึกว่าหมาพันปัก
คนจ้า
ทานอะไรดีครับ
ทุเรียนลูกอะไรครับเนี่ย โอ้มะพร้าว
อะไรครับ เจอบ่อยฮะพวกนี่แหละฮะนักท่องเที่ยวจะเป็นอย่างเงี้ย
นะครับก็ทำไมคุณไว้โกะเนี่ย เอ้าคุณหัวเราะทำไมเนี่ย ผมอยาก
นึกว่าจะไม่ทักกันเลย อุตส่าห์ไว้ให้ทัก
ไว้ทำไมครับเนี่ย
อ๋อเด็กๆไม่สบายบ่อยครับ
โอ้คนโบราณโบราณ ถ้าไม่สบาย
นี่ผมเกิดมานี่ขาผมติดกันนะ
โอ้เหรอ
ขาผมเนี่ยคุณแม่เล่าให้ฟังว่าขาผมติดกัน
เป็น พังผืดใช่ป่ะ
ใช่ครับเป็นผังผืดเนื้อนี่ติดกันอย่างนี้เลยคือยืดอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ
เอาจริงๆเด็กๆผมขาติดอย่างนี้ยกให้เป็นลูกหลวงพ่อขาผมเดินได้
โอ้เหรอ
คือมันไม่สบายบ่อยอะร้องไห้เป็นปีๆเลยนะรอดตายมาถึงทุกวันนี้สาธุชีวิตเวรกรรม
ทำไมเป็นไรเรื่องอะไรอ่ะ
มันเป็นกรรมเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือผมนี่จะเฉียดตายมาตลอด ตอนอายุ
เคยมีเหตุการณ์แบบเฉียดตายเหรอ
12มอไซค์เพื่อนผมขี่มอไซค์เพื่อนไป
โอ้
ผมกะไปเที่ยวนี่แหละกะขี่ไปเที่ยวทีนี้มัน6 โมงเย็นแล้วมันสลัวแล้วผมขี่ไปเรื่อยๆปื๊ดรถพ่วงอ่ะที่มันมี2 คันอ่ะเขาเรียกรถพ่วงป่ะ
รถพ่วง10 ล้อใช่ไหม
11 ล้อมีล้อไหลด้วย11 ล้ออ้าวผมพูดถูกปะล่ะ
เอาก็ไม่เถียงไง คนก็แค่มองหน้าเฉย
11 ล้อไง รถพ่วงทีนี้ผมจะหักซ้ายผมจะตีซ้ายไง รถพ่วงปาดหน้าผม
โอ้
คือตัวผมเนี่ยเข้าไปอยู่ในล้อรถพ่วงล้อหลังเลย ลากผมไปประมาณ10 กิโลอะ ทุลักทุเลอะ
ล้อนี่ทับเราไหม
ล้อนี่ทับผมเลย ทับขาสองข้างเลย ทับขาสองข้างผมยื่นมือไปล้อกลางทับผมอีก
ดูทั้งหมดกี่ภาคเนี่ย
ผมไม่ได้คุยตลกนะไอ้เรื่องจริงครับผมล้อหลังล้อ
นี่เรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย รถพ่วงน่ะล้อข้างหลังก็ทับเรา
ทับผมยื่นมือไปล้อข้างขวาทับมือผมอีกลากผมไป10 กิโลผมสะบัดดิ้นผมสะบัดดิ้นร้องให้คนช่วย
มึงยังมีสติเหรอ
ผมมีสติผมไม่สลบนะ ผมไม่สลบนะผมร้องให้คนช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครช่วยผมทีนี้ผมสะบัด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 ผมหลุดล่วงไปในน้ำ
คลองเป็นคลอง
คลอง17เนี่ย ก่อนถึงบ้านนาเนี่ยเส้นนี้เลยเส้นองครักษ์นี่เลย
ดิ้นลงคลองเลย
ลงคลอง พ่อแม่เลยระดมคนหาผมอ่ะ3 วัน 4 คืนปอเต็กตึงร่วมกตัญญูระดมหากัน ผมมาโผล่คืนที่9
นอนอยู่ในน้ำ10 คืน
คืน มาโผล่คืนที่9 ขึ้นมาในพ่อแม่จำไหม
นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมฟังต่อดีกว่างั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
เช่าที่ไหนเรื่องเนี้ย
เป็นเรื่องจริงผมขึ้นมาในพ่อแม่จำผมไม่ได้นะ อ้วนแบบเคยเห็นโอ่งโบราณโบราณว่าใหญ่ๆอ่ะ
ข้างโอ่งราชบุรีอ่ะ
ไม่ใช่ราชบุรีนี่โอ่งนครปฐม
เกือบถึงแล้วเส้นเดียวกัน
ก็ไว้โกะเลยไว้โกะมาตลอดตอนแรกยาวถึงขาเลยนะ
พอดี อะไรนั้นตัดเนี่ย
คุณมันรำคาญเดินไปแล้วก็รำคาญไงทับขาทับอะไรเงี้ย
โหชีวิตมีเรื่องเล่าเยอะเนาะ นวดจะไม่นวดไหมเนี่ย
มี
นวดอยู่ค่ะ
ลิซซี่เลยครับนวดเก่งมาก
นวดอยู่
นวดไหม
ก็ไม่เมื่อยอยู่เหมือนกันครับผม
คุณโรตีคุณโรเบิร์ต
ครับนวดชั่วโมงอะไรเนี่ย
อ๋อชั่วโมง 8,000 ครับ ค่าน้ำมันมันแพง
ดื่มน้ำไหมดื่มน้ำไหม
ผมไม่กินน้ำพวกน้ำอัดลมไม่กิน
เอาเหรอฮะ
ผมเพาะกายครับผม
โอ้ใส่ปุ๋ยไหม
เมื่อกี้ อะไรดิ้นไม่ชัดอะไรนะ
เวลาเพาะกายเนี่ยเวลาจะเพาะอะไรเนี่ยก็ต้องใส่ปุ๋ยไหม
อ๋อเพาะกายมันไม่ใช่เพาะพวกพืชนะฮะ
อ๋อ
เพาะกายเพาะกาย
เอาเดี๋ยวจะทำอะไรฮะ
ผ่าหัวมั้งเนี่ย ผ่าพร้าว
โอ้ไปผ่างี้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยโอ้โห นี่ถือว่าพลังมหาศาลมากคุณปอกมะพร้าวได้ทีเดียวแล้วเปิดได้ขนาดนี้
ครับผมเคยอยู่โรงลิเกมาก่อน
อ๋อทำอะไรฮะตีกลองหรือว่าเล่นลิเก
มา เล่นลิเก
เฮ้ยคุณเนี่ยนะตัวโจ๊ก
ครับ ตัวตลก ผมบอกตรงว่า คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อลิซซี่ค่ะ
ลิซซี่เป็นเอาลูกครึ่งเหรอ
เรียกชื่อเขาเต็มๆหน่อย
ลิซซี่
ลิซซี่อะไรครับ
นามสกุลดวงค่ะ แต่อย่าเรียกพร้อมกันนะคะ
โอ้
มันจะอันตรายอะค่ะ
เป็นลูกครึ่งเหรอครับเนี่ย
เป็นลูกครึ่งค่ะ
อ๋อคุณพ่อเลยฮะ
คุณพ่ออยู่จีนค่ะ
ผมคุณพ่อคนจีนคุณแม่
คุณแม่ไต้หวันค่ะ
อ๋อเป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่งญี่ปุ่นครับ
ลูกครึ่งญี่ปุ่นค่ะ
เขาบอกไต้หวันไปแล้ว
ก็คุณพ่อจีนไง
ใช่
ก็คุณแม่ไต้หวัน
ก็ใช่ไงลูกครึ่งญี่ปุ่นไง
มันจะมาญี่ปุ่นได้ไงอ่ะ
ก็ปู่ของปู่เขาไงครับ
อ่า
ปู่ของปู่เขาคือญี่ปุ่นแล้วตกทอดมาเป็นไต้หวัน
ไปโตที่นู่นไปโตที่นู่นค่ะ
หาดนี้มีกี่เจ้าเนี่ย
บางเจ้าเดียวฮะ เดี๋ยวจะย้ายไปบางแสนแล้ว
โอ้มา โอ้
ให้กำนันแหลมติดต่อชายหาดไปแล้ว
โอ้กำนันแหลม
อ้าว รู้จักเหรอ
โอ้โถกำนันแหลมตัวเตี้ย
อุ้ยสูง
โอ้ใช่ใช่ใช่คนผิดคนผิดสูงสูง
สูงสูงสูง
ผมยาวๆ
ผมแกสั้น
พี่แหลมหรือเปล่าพี่แหลมก็แล้วแหลมอ่ะ
กำนันแหลมที่ขับรถไอ้โตต้าฟอร์จูเนอร์
มีมอเตอร์ไซค์อยู่คันนึง
ไม่ขี่มอไซค์ เขาขี่ไม่เป็น
ไปบางแสนเรียกไอ้แหลมคุยกูด้วย แต่กูทักคุณผิดแล้วแหละ